ได้แน่เลยหรูอว่าอย่างเพิ่มจริงเขาก็บอกว่าเขาอยากจะแบบว่ามีใครคนที่ปรึกษาเขานิดนึงเพราะว่าในส่วนตัวของเขาเขามีความรู้สึกว่าเวลาเขาคุยอะไรกับคนอื่นหรืออะไรเวลาคนอื่นไม่ยอมรับแล้วเขารู้สึกเขาเขาผิดหวังเหมือนกันที่ทําให้คนอื่นเงนว่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกเอะแล้วเขาควรจะต้องทําไงกับคนอื่นดีให้คนอื่นรู้สึกดีดีดีไหมตามใจคนอื่นเป็นตลอดดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย กับเพื่อนเนี่ยถ้าหนูว่ามีความเห็นอะไรออกมาเขาบอกความเห็นของเขาว่าเพื่อนมักจะไม่ค่อยยอมรับแล้วเหมือนกับวเขาก็อยากช่วยเพื่อนเพื่อนก็บอกไม่ต้องช่วยอะไรอย่างเงี้ยความน้อยใจเราอะไรมันคือเขาก็รู้สึกว่าเป็นตันอย่างเงี้ยอืออ่านนออก็เขรู้สึกว่าเขาเกิดมาไม่มีประโยชน์อะไรหรือเปล่าอะไรแนละ้วันยังไงดีอะไรม,มีอะไรเสอรอไมคท่านแม่ฟังหนะูแล้วไหมคก็ประมาณนั้นนะคร ตัวแม่โกรธอะไรใหมางเเรา,าเรือ่อยๆฮะผมยังยังโฟกัสไม่ค่อยได้ไ<ง>คนอื่นมักไม่ค่อยให้ความเชื่อถือเราเป็นอย่างนี้เหรออ่าครับความรู้สึกเขานะคะได้รับการยอมรับเพื่อนก็เหมือนยากรู้สึกว่าคามมุณถึงได้รับการยอมรับแล้วก็มันมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งคุณไม่ค่อยได้รับการยอมรับหรือเวลาคุณไม่ได้รับการยอมรับแล้วคุณเสียใจมาก ประเด็นมันอยู่ที่ไหนเข้าใจคำถามอันไหนประเด็นอยู่ไหนหรือทั้งคู่น่าจะทั้งคู่น่าจะทั้งคู่เพราะฉะนั้นถ้าเป็นทั้งคู่เอาประเด็นแรกก่อนคุณมักจะไม่เคยได้รับการยอมรับแปลว่าอะไรแปลว่าเวลาไม่ว่าจะคําพูดหรือพฤติก,กรรมของคุณมักจะไม่ตรงกับชาวบ้านเขา มันมีสาเหตุไหมเขาเขี้ลำคาญขี้หมุนเป็นแม่หลุดอเราขยายความหน่อยฮะห,หรือยกตัวอย่างเหมือนกบบางครั้งเขาคิดง่ายเขาบอกว่าคนอื่นทาไมคิดยากอ่ะเหมือนอย่างเงี้ยไม่น่าจะเป็นมมันคือบางอย่างมันไม่ต้องแบบไม่น่าทำงี้ถ้าเกิดผมว่าน่าจะทํางี้มันน่าจะดีกว่าน่าจะเร็วกว่ามไม่เข้าใจว่าแบบทำไมต้องให้มันทำช้า งเนงานล่าสุดนะเขาแต่งชุดนักเรียนไปเหมือเปียกของคุณแม่่ะจะไปงานของคุณแม่บอกเป็นเสื้อดําหน่อยแล้วกันลูกว่าเราก็ไปช่วยเขาบอกว่าเห็นยาจะต้องเปลี่ยนเลยทำไมไม่เห็นต้องเปลี่ยนเลยมึงหนูต้องไปรับแขกแล้วลูก่าไปเจ้างานนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เหลือเต็มหมดเลยเดี๋ยวผจะนั่นไปเขาก็มีความรู้สึกทำไมต้องเปลี่ยนออันนี้เล็กๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งก็ มักจะเกิดขึ้นกับทั่วๆไปไม่ว่าคุณจะเจอใครกับเพื่อนกับนู่นนี่นั่นก็คล้ายๆทำนองนี้อ๋อแปลว่าพื้นฐานแล้วคุณเป็นคนเอาแต่ความคิดตัวเองเป็นอย่างนั้นไหมก็น่จะเป็นคนง่ายๆสบายๆเอาอย่างเงี้ยมันจะก็<อ>แล้วแต่คนที่เอาแต่ความคิดตัวเองก็มีทุกแบบอะ่ะพวกเยอะกเอะ็กเยอะไปหมดเลยพวกง่ายก็ง่ายไปหมดเลย พวกไม่เอาคนอื่นก็มนไม่เอาคนอื่นเลยสรุปแล้วรวบยอดคือคุณเป็นคนที่เอาแต่ความคิดตัวเองอเป็นอย่างนั้นไหมนั่นคือการวิเคราะห์หรือว่าเป็นที่จามองรือว่าก็วิเคราะห์จากที่เรามาเ <c oughs> พราะมันต้องหาค่อยๆหาครับว่าแบบเอ๊ะทำไมคนอื่นไม่ยอมรับเราเพราะอ,อะไรต้องรู้ไงเขาเป็นคน น่แปปลออไไวว้คะคนที่ออเอาแต่ความคิดตัวเองไม่ใช่กลุ่มอ่อนไหวนี่ไม่ใช่นะี่เขาที่ใส่เหมือนใครที่ใส่เหมือนพ่อหรือแม่ไม่ซ้่าไม่ใ้ำกันนะอันนี้นางนาวตัวแล้วที่ใส่เหมือนใครปู่ย่าตายายลุงป้านาอ่าอ่าจะพ่อนะพ่อก็มีคมแต่ความคิดตัวเองไม่ค่อยนะเขาแบบเหมือนพอทําอะไรพลาดแล้วเขาก็ ย้อนนึกว่าไม่น่าทําอย่างนี้เลยแบบหลายๆครั้งเนละรู้สึกว่าตัวเองมันผิดทํอย่างนี้มันผิดแล้วก็เอาแต่มาคิดคิดคิดอย่างนี้มันเลยทําให้ไม่รู้สึกเแล้วน,นั้นคือคนเระเปลียนกับของคุณเลยอืมอนนี้เรายังไม่ต้องสรุปนะก็คุยให้เรื่อยๆแล้วก็เหมือนอาจารย์พูดนะฮะอาจจะต้องค่อยๆหาไปเขาจะรึกอะไรได้เขาก็อาจจะจะคุยวันนี้มาปรึกษาเราให้อาจารย์ฟังแร้วเขาเป็นอย่างนี้แก้ปัญหากันเลย มม่มีอะไรยากหรอกครับแก้เลยไหมแก้ปัญหาไปเลยแต่นี่ไงต้องเพราะว่าอะไรคนอื่นไม่ยอมรับคุณผมช่วยไม่ได้ใช่ไหมมันต้องไปสะกดจิตคนอื่นให้มายอมรับคุณมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าคุณมักจะน้อยใจที่คนอื่นไม่ยอมรับคุณอันนี้ช่วยได้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการแก้แกนต้นเหตุมันก็จะเป็นการ ทำให้คุณเปลี่ยนนิสายเป็นคนที่ยิ่งไม่แคร์ชาวบ้านใหญเลยคนที่ไม่แคร์ชาวบ้านก็มีทั้งส่วนดีส่วนเสียใช่ไหมส่วนดีคืออะไรนะส่วนดีคือก็ดีเป็นตัวของตัวเองดีส่วนเสียคือก็ไม่มีใครครบใช่ไหมแต่ทีนี้ท้าเราหาลึกกว่านั้น หาลึกกว่าน,นั้นว่าเอ๊ะทำไมทําไมคนเขาไม่เคยยอมรับคุณเพราะว่าอย่างนี้อย่างคุณแม่ยกตัวอย่างล <c oughs> แล้วแปลว่าอะไรนะคคุณแม่ใส่เสื้อดําไปนะ <c oughs> เพราะว่าอะไรมันจะได้ดูเรียบร้อยเขาจะได้ไม่ว่าเาจะได้ดูให้เกียรติงานใช่ไหมอ่าก็ดูเหมือนคํหนึ่งถึงคนอื่นใช่ไหมอ่าแต่สําหรับคุณก็คือเอ้ยมันก็เสื้อเหมือนกันมีปัญหาอะไรมันก็คือเสื้อนักเรียน มันมีปัญหาเลยก็สีขาวงานจบก็ใส่สีขาวนะงานขาวดาผมก็ไม่อะากจะเปลี่ยนเสื้อมันหลายตัวอ่าแล้วถ้าอันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งก็แปลว่านี่ไงคุณเอาแต่ความคิดตัวเองคุณมักจะไม่ตามคนอื่นทีนี้คําว่ามักจะไม่ตามคนอื่นต้องไปค้นดิว่ามักจะไม่ตามคนอื่นเนี่ยมันมีเรื่องของเหตุผล กับเรื่องความชอบไม่ชอบเนี่ยมาถ้าโดยเหตุผลอย่างเช่นคนอื่นบอกว่าเอ้ยลองเอานิ้วใหญ่ปักไฟดูสิดูซิว่ามีไฟหรือเปล่าถ้าคุณบอกว่าไม่เอาเดี๋ยวไฟดูอันนี้เหตุผลใช่ไหมแต่ความชอบไม่ชอบเนี่ยนี่ไงเรื่องใส่เสื้อผ้าใช่ไเพราะว่าอะไรเพราะว่าใส่เสื้อขาวหรือจะใส่เสื้อดํามันก็ไม่มีใครตายใช,ใช่ไหม แต่ว่าถ้าคุณใส่เสื้อดําไปเน่ยไหมถ้าคุณใส่เสื้อดําไปแม่ก็สบายใจก็ดูเรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ,องานที่คุณไปเนี่ยเจ้าของงานเขาเป็นคนแบบไหนแม่อาจจะรู้นิสัยใช่ไหมแม่อาจจะคิดว่าเออให้เด็กติตัวให้เรียบร้อยไปดีกว่าเดียวผู้ใหญ่ก็จะรู้รู้สึกเอ็นดูใช่ไหมใส่ชุดต้องเรียนไปปอน,ปอน ใช่ไหมเราชุดตักงเรียนคุณอาจจะแบบไม่เรียบร้อยไม่สวยใช่ไหมอาจจะดูไม่ดีอะไรอย่างเนี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเอาเรื่องความชอบไม่ชอบแล้วมันก็จะมีข้อตัวเยน็นงแต่ว่านั่นอ่ะนะคุณไปงานไหนอ่ะใช่ไหมถ้างานนั้นเขาแต่งเรียบร้อยกันก็แปลว่าคุณก็จะแปลกแยกอยู่คนเดียว แล้วถ้าคุณเลือกจะแปลกแยกเสมอก็สมควรแล้วที่จะไม่มีใครฟังคุณแต่ถ้าคุณอยากจะทำตัวกลมเกลืนกับสังคมให้เขายอมรับคุณใช่ไหมเออมันก็ต้องแบ่งกันมันมันก็ไม่มีหลอกที่ฉันต้องตามคนอื่นทุกเรื่องเพื่อเขาจะได้ชอบฉันแล้วฉันก็ไม่มีความสุขเพราะว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเองทุกอย่างเป็นเรื่องเห็นและผลใช่ไหมอทุกอย่างเป็นเรื่องว่า ถ้าคุณตามใจคนอื่นข้อหนึ่งวันหลังเขาก็จะได้ตามใจคุณบ้างแต่ไม่ใช่ว่าตามใจคุณทุกเรื่องหรือตามใจเขาทุกเรื่องคนเรามันจึงจะอยู่ร่วมกันได้แบบนี้เพราะฉะนั้นมันจึงอยู่ที่คุณว่าคุณแคร์มนุษย์โลกมากน้อยแค่ไหนมันมีคนบางคนที่มันไม่สนใจใครทั้งสิ้นในโลกแต่ถ้าไม่สนใจใครทั้งสิ้นในโลกไม่มีใครคารคุณก็อย่ามาเสียใจทีหลังอยใช่ไหมแต่ถ้าอยากให้มีคนเขายอมรับเราบ้างเราก็ต้องยอมรับ ในความเห็นคนอื่นบ้างเขาบอกเอ้ยทำอย่างนี้ให้หน่อยทําอย่างนั้นหน่อยทําอย่างนี้หน่อย,อย,อยใจคุณก็อาจจะแบบอืแต่แบบเออทําตามไปก็ไม่เห็นเสียหายทําตามก็ไม่ตายนะลองทํานิดนึงมันก็ไม่ได้เหนื่อยมันก็ไม่ได้เสียเวลามันก็ไม่ได้ออกแรงอะไรก็อเออทำทำ,ทำตามไปเพื่อเขาจะได้ชอบใจ่นะเ,เขาชอบใจวันหลังก็คุยกันได้คุยจะรู้เรื่องนะเขาวันหลังเขาก็จะได้เผื่อจะตามใจคุณบ้างแต่ถ้าวันนี้คุณเลือกจะขัดใจครับ วันหน้าเขาก็ต้องเลือกที่จะขัดใจคุณอืครับอ่าคุณสรุปให้ผมฟังหน่อยว่าสรุปและปัญหาของคุณอยู่ตรงไหนคือผมชอบทำตามแต่ใจเอยโดยที่ไม่คำนึงถึงคนณนีออเป็นอย่างนี้ไหมอืมอก็นั่นแหละก็เพราะก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมออยู่คนเดียว อยู่คนเดียวไม่ต้องแปรงฟันก็ได้ไม่ต้องอาบน้ำล้างหน้าก็ได้ก็เกงไหนไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ห้องไม่ต้องจัดก็ได้ใะ่รัแต่เมื่อคุณออกไปสู่โลกภายนอกคุณไม่แปรงฟันไม่ได้ไม่ล้างหน้าไม่ได้ไม่เปลี่ยนก็เกงไหนไม่ได้ใช่ไหมเหมือนกันแหละเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดของเราที่เราจะ ให้คนอื่นยอมรับเรา